รีวิวคอนเสิร์ต Little John ครับ Little John ไปเล่นใน Monster Music Festival ปีนี้ครับ คือผมได้มีโอกาสไป Monster Music อยู่แล้วนะครับ มาดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างอัปเดตเป็นงู้นนี่งั้น แต่วงที่ผม mark ไว้เลยฮะ ต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบคือวงนี้ครับ ถ้าดูที่คลิปที่ผ่านมาของผม ผมก็ชื่นชมวงนี้มาเยอะครับ และน้องโอ๊คก็มาตอบคอมเมนต์ผมซะด้วย น่ารักมากๆครับน้องโอ๊คผมอยากดูวงนี้เต็มๆครับ และก็ไม่ผิดหวังครับ โอ้โห ผมได้เห็นพลังหนุ่มอ่ะมันคือ energy ของคนวัยหนุ่ม น้องๆเขาใส่กันสดทุกตำแหน่งครับ มันมากๆฮะโชว์จะประมาณ 45 นาทีนะครับ แต่เป็น 45 นาทีที่อื้อหือเลยฮะผมอยากเห็นน้องโอ๊คเขาร้องสดๆ ซึ่งไม่ผิดหวังครับ น้องพลังเหลือแหล่เหลือล้นจริง ๆ และที่สำคัญน้อง entertain เก่งมากครับ น้องมีความธรรมชาติครับ คือน้องอ่ะเขาขาร็อกเขาก็แสดงความเป็นร็อกแบบเต็มไปหมดเลยฮะและในขณะเดียวกันเขาก็แสดงความน่ารักในความเป็นเขามาด้วยครับ ได้ข่าวว่ามีคนเรียกเขาว่าจ้อนน้อยจ้อนน้อยนะครับ <laughs> Little John เนี่ยจ้อนน้อย ซึ่งแบบก็จ้อนน้อยจริงๆอ่ะน่ารักน่ารัก ผมว่าตัวน้องโอ๊คเขามีเสน่ห์คือแบบร็อกก็ได้ตลกก็ได้อ่ะชูนิ้วกลางให้กับคนที่มันทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจโอ้โหพูดโคตรคมเลยพูดโคตรดีเลย แต่พอจะเข้าชื่อเพลงจำชื่อเพลงตัวเองไม่ได้
ออกไปจากชีวิตกูสักทีนะไอ้เหี้ย มา ไปไล่คนเหี้ยๆกันครับ ฉันไม่ต้องการตัวเธอในตอนนี้ เอ้า เหี้ยจำชื่อเพลงไม่ได้
มันจะมีเพลงที่เป็นเร็วๆเพลงเร็วของเขาครับตามสไตล์วงร็อกนะมันเป็นวัฒนธรรมนะครับคนตรงหน้าเวทีให้แหวกเป็น2ฝั่งเหลือที่ตรงกลางไว้ทำไมล่ะฮะไว้ให้แฟนเพลงครับวิ่งมาโดดแท็กใส่กันครับตุกตุกตุ้งตุ้งตุ้งตามอารมณ์เหมือนถ้าดูไกลๆเหมือนมีเรื่องกันครับแต่ไม่ได้มีเรื่องครับวงร็อกเขาทำอย่างนี้กันโดดลงมาหาคนดูครับฟู่โอ้โหโคตรมันโคตรร็อกแล้วโดดไปเสร็จปั๊บก็ชูสักพักนึงก็ลอยตามฝีมือคนนะลอยสักพักหนึ่งโอ๊คก็พูดว่า เอาผมขึ้นที่ที <laughs> ช่วยเอาผมขึ้นด้วยครับ คนดูก็ช่วยส่งมาถึงกาดข้างล่างนะครับ กาดก็อุ้มขึ้นมา <laughs> กาดตัวใหญ่นะ ก็อุ้มน้องโอ๊คซึ่งตัวเล็กๆอ่ะอุ้มขึ้นมาวางแมะเวที โอ๊คบอกว่าตอนลงไปอย่างหล่อนะ ขึ้นมาทำไมเหมือนพ่ออุ้มลูกวะ <laughs> ผมไม่ได้บูลลี่นะ น้องมันพูดเอง น่ารัก เมียผมนี่ชื่นชมนะครับ เพราะว่าก็ไม่คิดว่าน้องมันจะขนาดนี้นะ มันจะ entertain เก่งได้ขนาดนี้
ประกาศว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหม เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวมีมินิคอนเสิร์ตให้แล้วกันยังไม่ใหญ่มาก ฝากทุกคนไปเชียร์ด้วยนะโอเคไหม
แล้วตอนหลังครับก็ลงไปเสิร์ฟคนดูแล้ววิ่งไปจับมือนู่นนี่นั่นคือแบบพลังเหลือล้นนะครับน้องอ่ะผมก็อยากให้ Little John นะครับไปถึงจุดนั้นนะครับผมว่าน้องมีคุณสมบัติพร้อมนะครับแต่งเพลงเก่งเพลงเพราะร้องเก่ง entertain ได้ขอให้ดังนะน้องเอ้ยก็เอามาฝากแฟนๆของวง Little John นะโอเคแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ